ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับผม วันนี้นะครับก็มีกล้วยหวานๆนะครับผม มาฝากให้กับสาวๆนะครับผม นี่เยอะแยะเลยนะครับผม วันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณ คุณพ่อปรีชานะครับผม ที่ได้กล้วยนะครับมาหนึ่งคันรถนะครับผมโอ้โหเยอะแยะเลย อันนี้มาเพียงส่วนหนึ่งนะครับ ให้กินช่วงกลางคืนนะฮะ นี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาให้สีนวลนะครับผม นี่สีนวลวันนี้นอนป่านะครับผม เหมือนเดิมนะฮะ หญ้าก็เป็นหญ้าเพกนะครับผม หญ้าเพก แล้วก็เป็นต้น เขาเรียกต้น ต้นอะไร ต้นกอกกันนะครับผมต้นกอกกันนี่นะครับ ส่วนเจ๊หมื่นก็อยู่อีกที่นึงนะครับผมอยู่ด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวเราจะเทให้สีนวลนะครับ นี่นะครับผม ไงอร่อยไหมโอ้โห คำใหญ่ๆเลย ภาพใกล้นะครับอาจจะมองไม่เห็นช้างเนาะ หัวไฟส่องนะครับแม่แม่ โอ้ มองเห็นกันหรือเปล่า ช้างป่า วันนี้พ่อปรีชามาเลี้ยงช้างป่าสองเชือกนะฮะ <laughs> กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อมากๆเลยนะที่รักและก็เมตตา ช้างนะครับทุกๆเชือกเลยนะวันนี้ก็ แวะจากทำงานมาก็เอากล้วยมาส่งนะครับผม <laughs> ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยก็เพิ่งกลับไปนะฮะ <coughs> วันนี้การทัวร์ก็ไม่มานเท่าไหร่นะครับผม <laughs> ไงอร่อยไหม โอ้ช้าไปเลยนะครับแม่แม่ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผมเพราะว่าเราก็ผมใช้ หัวไฟนะครับหัวไฟส่องนะ ไม่ได้เอาไฟโซลาร์เซลล์มานะครับ ดู เมื่อตะกี้ก็มีเหมือนกับมีชาวบ้านเนาะเข้ามาหาเห็ดนะครับผมโอ้โหไฟ <laughs> ไฟว่อนเลยนะครับผมมาส่องเห็ดนะ แต่โซนนี้ก็คงจะเข้ามาไม่ถึงนะครับเพราะว่ามันรกนะครับมันรกมาก นี่โอ้ อันนี้เพียงส่วนหนึ่งนะครับกล้วยนะครับนี่ เจ๊หมื่นก็เอามาให้ก็เยอะเหมือนกันนะครับก็ยังเหลืออีกนะยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะได้ให้ทานอีกนะครับผมก่อนออกออนทัวร์หรือว่าตอนช่วงพักนะครับผม <coughs> นี่เดี๋ยวเราไปดู เจ๊หมื่นต่อนะครับแม่แม่ เราอยู่ตรงไหนนะครับ นู่นนะครับอยู่ด้านนอกนะครับเจ๊หมื่น อันนี้เราเข้ามาด้านในนะครับผมเจ๊หมื่นอยู่ด้านนอก ครับตรงนี้ก็เอากิ่งไม้นะครับผมมาขวางทางไว้ เผื่อว่าชาวบ้านเขาเข้ามาเนาะเราเขาจะได้เตือนเขานะครับเหมือนว่าให้เขาได้รู้นะฮะ ว่ามีอะไรด้านในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หมื่นต่อนะครับ <coughs> ไปหาเจ๊หมื่นนะครับผม นี่ทาง อยู่คนละฝั่งทางครับพี่แม่ นี่ เจ๊หมื่น <laughs> กล้วยเหมือนกันนะครับผม กินกล้วยหวานๆก่อนหลับก่อนนอนนะครับขอบพระคุณคุณพ่อปรีชานะครับผม ที่มาแวะมาหานะครับผมแล้วก็ได้กล้วยนะมาหนึ่งคันรถเลยนะ โอ้โหเจ๊หมื่นนี่คือ ยืนนิ่งเลยนะ <laughs> กล้วยนะครับผม กล้วยจะอัดใส่รถมาเยอะเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กินอีกนะครับแม่ๆ เพราะยังเหลือเยอะอยู่ อ่ะกินกิน กินให้อิ่ม อร่อยไหมโอ้ พอเห็นคนมากคือจะเป็นสีหอบหอบ <laughs> เหมือนกับจะรีบรีบ นี่นะครับผม อันนี้เป็นทางนะครับผม ทางเข้าวัด ส่วนสีนวลอยู่ฝั่งโน้นนะครับนี่ที่ผมเดินเข้าไปนะครับเป็นทาง ที่ผมเดินออกมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ แสงไม่ค่อยสว่างนะครับแม่แม่ <laughs> ก็หัวไฟนะครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับผมช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราด้วยนะครับผมแล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ